อย่าบีบอย่าอย่าบีบอย่าอย่าบีบ <laughs> น้องบีบทำไม
ฝากกดติดตามช่อง SNOW OSHI ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับช่อง SNOW OSHI ครอบครัวหรรษา วันนี้นะคะเราจะมาทำเสื้อมัดย้อมกันนะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้ก็คือมีเสื้อสีขาวค่ะน้องยืนหน่อย
ลุกขึ้นครับเสื้อสีขา
นี่เสื้อขาวอยู่นี่
ว
แล้วก็ช้อนส้อมนะคะใช้ใช้สำหรับม้วนก้นหอยค่ะ แล้วก็ยาง แล้วก็สีนะคะ วันนี้เราใช้สามสีก็คือสีฟ้า สีเหลือง แล้วก็สีชมพูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันนะคะอ่าเดี๋ยวพี่ชี้ถอดเสื้อเลยนะครับ
น้องไม่อ่ะ
ทำเสื้อกันโอเค น้องถอดด้วยค่ะ ของน้อง
ก้าม
ของน้องถอดด้วย เอ๊เดี๋ยวแม่ทำสีให้นะคะ โอเคค่ะ เอาน้องนั่งดูแม่หน่อย เริ่มจากม้วนเสื้อเป็นก้นหอยก่อนนะคะ
อ่านุ่งดูเอนุ่งดูแม่ค่ะ
อืม
สีลุงสองอันนะน้องสี
เราอยากได้ก้นหอยบริเวณ ข้างบนข้างล่างตรงไหนได้หมดเลยนะคะ วันนี้คุณแม่จะทำตรงกลางนะคะ แค่ม้วนแค่บิดนะคะ บิดแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แล้ว แล้วเราก็ถอดซ่อมออกแล้วก็เราใช้ยางได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ
เที่ยว น้ำเหมียวเที่ยวเอ้ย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 
นี่ค่ะ
เอ้ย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  เอ้ย เอ้ย เนี่ย ทำยัง
นี่นี่ค่ะ เราก็จะสัดส่วนเองได้เลยค่ะ
ป้า
นี่บริเวณก้นหอยเราอยู่ตรงนี้นะคะ
ยืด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  เนี่ย
เร็วๆ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
น้องขึ้นไปทำอะไรบนโต๊ะคะ
น้องไปเต้นโชว์เหรอคะลูก นักเต้นประจำบ้านค่ะป๊าป๊า
ระหว่างรอก้นหอยนะคะมาชมน้องสโนโชว์กันก่อน
ก็อ่าพี่ชี้ก็หมุนนะ
อ่าพี่โยชิลองทำดูนะ
เอาหมุนไปลูก ของพี่โอชิจะหยาบๆหน่อยนะคะ นี่พี่พี่ พี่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  นี่ประมาณนี้ค่ะ อ้าวนี่นะคะ เสื้อที่แม่หมุนได้เสร็จแล้ว
ไม่ใช่
เดี๋ยวเรามาลงสีกันนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหน
เอาของผมก่อนเลย
โอเค ของพี่โอชิก่อนนะคะ โอเค เริ่มกันเลยเอานี่นะคะเอาพี่เอาสีอะไรก่อนลูกเอาสีชมพูนะ
สีชมพู
เดี๋ยวแม่เปิดให้ โอเค เอาพี่ชี้ถือแม่ช่วยจับมือนะ เอาสีชมพูช่องนี้ก่อนนะ
ครับ สวยมากเลย มันมีสีเขียวด้วยนะครับ สีฟ้าผสมกับสีเหลืองจะกลายเป็นสีเขียว
ใช่แล้วสีมัน้ก็จะ
โอ สีอะไรผสมกันนะครับ
สีฟ้ากับสีสีฟ้าสีเหลืองครับ เป็นสีเขียว
นี่ไง สีชมพูผสมกับสีเหลืองมันจะกลายเป็นสีส้ม
อ่านั่นไงกลายเป็นสีส้มแล้วครับพี่โอชิ โอ
นี่ไง้พี่จะเอาสีเขียวเหรอ
นั่นไงเป็นหลายสีแล้วผสมกัน
นี่ไงมันก็จะไปผสมกันแล้วก็จะเป็นสีสีสีเห็นไหม
ลองดูสีเขียวผสมสีฟ้าไหม
นี่ไง
จะออกมาสวยไหมเนี่ย น้องสโนมาช่วยแล้วค่ะ
เอาปิดฟ้าเร็วๆปิดฟ้าที่
ให้โนโนช่วยด้วยนะ
น้องครับ
เย่ตัวยุ่งมาแล้วค่ะ
มีที่เทดีอะ
น้องช่วยแม่หรือยังเมื่อกี้ ช่วยแม่แล้วเหรอสีอะไรจ๊ะติดน้องอยู่
มาเร็ว
สีอะไรจ๊ะ น้องสโนจ๋า
ก็ได้
สีอะไรจ๊ะ
ปาชี
ทำไมสีเหรอลูก
ไม่มี ตุ้มในฟ้าอยู่ไหนดิ
เสร็จแล้วนะครับของพี่โอชิกับคุณแม่
เย้
สวยไหมนะ เดี๋ยวเราค่อยมาแกะดูนะครับเดี๋ยวคนต่อไปจะเป็นป๊าป๊ากับน้องสโนว์น้องชอบสีอะไร
สีเขียว
สีเขียวไม่มีมีสีชมพูนะเอาน้องใส่สีชมพูเลยค่ะ
ไหน
เอายืนขึ้น ใส่ตรงนี้นะสีชมพูนี่สีชมพูพูดเร็ว
ชมพู
ชมพูแล้วก็เอาใส่ทั่วก่อนใส่ทั่วก่อนตรงนี้นะ สีฟ้า
บ้า
ค่ะ อุ้ยสวยไหมคะ
สวย
นี่แน่นี่แน่ อ้าวแล้วก็สีเหลือง
สีเหลือง
สีเหลือง yellow
สีเหลือง
เปิดฝานี่ของน้องต้องสวยแน่นอนเลย นี่ค่ะของป๊าป๊ากับน้องสโนว์
ลองมาชมกันดูดิสวยไหม
สวย เสร็จแล้วค่ะ สวยแน่นอนเลยของเรา
นะคะของคุณป๊า
อ๋อต้องข้างหลังด้วยสิ
กับของน้องสโนว์
นี่มีข้างหลังด้วยเห็นไหมเราต้องทำทั้งทั้งสองด้านนะครับทำทั้งสองด้านนะ อืมนี่สีชมพู นี่
ทำไมของน้องโนสีชมพูเยอะจังคะ
น้องเป็นผู้หญิงสายหวาน
โนโนเป็นเจ้าหญิงค่ะ โอ้
แล้ว
โอ้ อย่าบีบแบบนั้นนะลูกอย่าบีบอย่าอย่าบีบอย่าอย่าบีบ น้องบีบทำไม น้องบีบแบบนั้นทำไม
ไอเด็กทะลึ่งเด็กทะลึ่งมากเลย
บีบไม่ได้แบบนั้นน้อง
จอมทะลึ่งนะคะ
พี่โอชิชอบพี่โอชิชอบนี่เสร็จ
เราจะทำเสื้อครอบครัวกันนะคะ
เดี๋ยวเราใส่ไปเที่ยวโลตัสกันนะคะ
<laughs>
โอเค ระหว่างพักเบรกโนโนกินไอติมค่ะ
โอ้ แม่กินดู โอ้ยขี้เหนียวด้วยนะ
ฮะ ป๊าป๊าขอกินด้วยค่ะ
แบ่งไหมแบ่งไหม เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา เอาไปตากแดดกันนะคะ เราแกะยางแล้วก็เราจะมาผึ่งกันดูนะคะ ว่าสวยขนาดไหนที่เราทำกัน โอ้ย
โอ้นั่นของใครครับ
โอ้
ตัวนี้
ย
โอ
ของพี่ชีหรือของใคร้เนี่ยของแม่แม่เหรอตอนนี้
ย
เพราะเราบีบสีไม่เต็มไงลูกมันก็เลยเป็นสีขาวนี่
โอ
ตัวที่หนึ่
้
ง
ของพี่เจี๊ยครับ
นี่ของพี่ชีตัวนี้พี่ชีถือตัวนี้ก่อนลูก
ครับเปลี่ยนเป็นนอน
อันนี้ตัวนี้ของพี่โอชิ นี่ไงที่แม่แม่ทำให้เมื่อกี้อ่ะตัวนี้
ว้
อุ้ยทำไมไม่มีสีขาวเลยครับ
เลย
าว
เนี่ย
ของพี่ชีสวยมากเลยเนี่ยของพี่ชีถือเลยลูก สวยมากเลยแล้วก็ตัวนี้ที่ป๊าป๊าทำกับน้องสโนนะคะ
ตอนสุดท้ายผม
ตัวนี้ต้องสวยแน่เลย
สีขาวเหมือนของแม่เลยสีขาวเหมือนของแม่เลย สีน้อยเนี่ยเนี่ย
โอ้โหโอ้โห
เราก็ไปตากแดดให้แห้งนะคะ ให้แห้งสนิทเลย แล้วก็เราสามารถนำไปซักได้เลย ซักกับผงซักฟอกปกติได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนิดนึงเพื่อให้ผ้าไม่กระด้างนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปตากกันเลย
ไปเลย
Tomorrow.
เสร็จแล
เย้
ว นี่ไง้ เสื้อของเรา
นี่ไง สวยไหม
สวยจังเลย
สวยจังเลย นี่เป็นเสื้อทีมได้เลยนะคะ
ทำไมมันใหญ่จังอะครับของโนโน
อ้าวโอ้โห
ของโนโนเป็นชุดเดรสเลย
เพื่อนๆก็สามารถซื้อมาทำเองที่บ้านได้นะครับ ได้ทำกิจกรรมร่วมครอบครัวด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะใส่เสื้อครอบครัวของเราไปเที่ยวกันนะครับ สำหรับวันนี้ความสนุกของเราก็จบลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสโนที่เลยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย